I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel. Come and save me before I fall apart. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to
แม่น้ำใหม่ๆแล้ว นี่เหมือนกันละ
โอ้หล่อจัด
โอ้ยจะได้ก็บอกกันจะได้เก่งบอกอ่ะ เย่กะ ถ่ายรูปเฮาบ่ดีบ่งามยุ่งกันเนาะ
มาทีมงาน บ้านเลย โอ้รุดเลยเหรอ จะส่องเรื่อยๆได้ก่อน จะส่องเรื่อยๆได้ก่อน เอาละครับเริ่มเข้าสู่ ทางนรก อาจารย์ปูนอยู่ข้างหน้าผมนะครับกล้องคนละตัว อยู่ข้างหน้าติดกันแล้วครับ ผมรอให้พวกเขาไปก่อน ลื่นมากนะครับเปิดคันเร่งไม่ได้เลย โอ้ย แม่นเหรอ แม่นเหรอ เอาละครับพี่หลงเจอแล้ว เอารอนนักแข่งจากเชียงราย โคตรลื่นนะครับ ลงช้าๆ น้องไนท์ดันให้หน่อยน้องไนท์ดันให้หน่อย
นะครับตอนนี้ไม่ค่อย
ชิวๆครับ
ทีมน้อยครับ ฟังลงครับ
นี่ก็จะเป็น
อันนี้
ลำห้วยครับตกน้ำ อาจารย์ผม ครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
นี่ล้อเรียบ เกียร์มันก็ขามโลดฮะกะ โอ้ หมดหรือยัง กำลังไล่ตามรถใหญ่นะครับ เมื่อกี้ว่าหยุดถ่ายคลิป รถคันอื่น ต้องไล่ตามครับ สนุกมากเลยครับ อ้าวพี่บอย ฮะ ได้ เครื่องโซครับรถโซ มาแล้วครับ ตามด้วยช่างโบ๊ทครับ ช่างบอยลายท่อ แม่อาจารย์โฟนว่าไง
ครับผม สุดยอดมากครับทริปนี้
ครับ ครับเวลานี้ก็ได้มาถึงจุดหมายเรียบร้อยครับ ดูรถแต่ละคันสภาพ ยับเยิน นี่ครับช่างบอยก็เซลฟี่
ยับเยินเนาะ
สภาพยับเยินทุกคัน โอ้โห ล้อเดิมมาได้ไงอ่ะ ใจถึงใจถึง นี่ครับเหนื่อยไหม
โอ้สุดๆเลย
สุดๆ <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเคร่งเครียด ครับเอาอันนี้น้ำโอ้โหน้ำใสครับ ขนาดฝนตกนะเนี่ย นี่ครับ โอ้โห สองคนนั้นไปพอดลักอย่างกันบนสะพานนี่
ข้ามนะครับ
เนี่ย
โดดเล่นน้ำครับ
โอ้ นี่ครับโอ้น้ำใสเนาะ จนเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ มันเหมือนน้ำ โอ้โหน้ำใสอ่ะ
ถ้ามีคนมาเล่นนี่คูณแล้วครับ
โอ้โห เดี๋ยวผมจะ พาไปดูจุดชมวิวนะครับ ผมไปได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวผมลองย่องๆดู โอ้ได้ นี่ครับวิวสวยมากเลย นี่ครับ อันนี้ก็ นี่ ทีมงานเราอยู่นู่น นี่ก็จะเป็นศาลาอเนกประสงค์เอาไว้สำหรับ ลูกเสือ หรืออบรมอะไรต่างๆนะครับ ก็ทางอุทยานเขาจะ เป็นสถานที่ให้เรา โอ้ยดูนี่ดิ โอ้น้ำใสมากเลยครับ น้ำใสมากแล้วก็เย็นนะเนี่ยน้ำเย็นมากนู่นปลาวิ่งไปนู่น โอ้ยปลาก็เยอะ นี่นะครับ มันก็เป็นบรรยากาศที่ ชื่นใจนะครับหายเหนื่อยเลยพอได้มาเห็นแล้วก็หายเหนื่อย นี่นะน้ำใสมากเลยนี่ โอ้ นี่ก็จะเป็นลานสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับปูเสื่อมานั่งมาอะไรตอนนี้มันนั่งไม่ได้ครับเปียกหมดเลย นี่ก็จะเป็นหอ สำหรับ ลูกเสือหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับป้องกันนะครับ เข้ามาฝึกกันที่นี่ นี่ครับแล้วก็วนกลับมาที่เดิม
วนละรู้เนาะปีกไหนปีกมันได้กะ
โซ่ครับพูดยังไงน่ะ
ช่างบอยว่าไงหายเหนื่อยไหมถึงแล้ว
สบายใจ ชิว
นี่
ตัวเดียวกว่าโซ่ปูดเดียวเนี่ย มีน้ำมันโซ่มันน้อย
<laughs>
ก็เดี๋ยวก็ถึงจะเอาห้อยงูมารูปเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาห้อยงูดีกว่า
โอ้ยงูแล้วไปไหน
พี่บ้างอ่ะ
อ๋อ
มันดังปัดแปดปัดแปดปัดแปดกี่ละ พลังพลังพลังเยอะ
บะเข้าไปปุ๊บแล้วเนาะ
ไปไหนนะ
ครับแม่กันตั้งมาแจ้งนะพี่ออกห้อยงูนะ